เนี่ยแบบนี้สามารถจะหยิบมาแล้วเข้าใจง่ายว่าอันนี้ทันเพราะเงิน
ครับ
ครับเขาเล่นหากันมาเขา นะมีลงหนังสือกันมาตั้งแต่หนังสือพระเครื่องเมืองพิจิตรเขาทำกันหนังสือประยุกต์
อืม
เนี่ยครับเนื้อดินหลวงพ่อเงิน ที่ทันหลวงพ่อเงิน แล้วเขาเล่นหากันนะนอกจากเนื้อทองผสมที่หลายๆร้าน ก็เป็นเนื้อดิน
อืมครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับพี่ธนรักษ์นี่ นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปเหมือนเนื้อดิน แบบนี้เข้าใจง่ายนะ เนี่ยแบบนี้สามารถจะหยิบมาแล้วเข้าใจง่ายว่าอันนี้ทันเพราะเงิน
ครับ
แล้วที่ยืนยันชัดเจนอย่างหนึ่งคือรูปหล่อเนื้อดินเนี่ย
ครับ
มีไปเจอที่กุวัดดักขนน
จะอยู่ในวัด พี่จิรเดชบอกได้พุทธคุณพระแม่ธรณี
โอ้ขอบคุณนะครับที่มีคนพูดเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งผมเคยพูดไว้ในไลฟ์สดขอบคุณมากๆ
ที่บทเพลงรักใสๆถามว่าไปรดน้ำดำหัวได้วันไหน
มาได้เลยครับมาได้ตลอดครับวันพุธหน้าแล้วกันครับ
ที่กรุงเทพบอกอินเก่าอย่างพระโหน่งเลย
อ้าว ก็ต้องเป็นยุคนั้นนะครับ
ใช่ครับ
นี่2 นาทีครับ กับรูปเหมือนหลวงเงินบางคลานเนื้อดิน
ราคามาเวลาเดินนะครับ
อันนี้ทันพ่อเงินนะครับ อันนี้ผมรับประกันให้ว่าทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีรับเซอร์มีรับออกบัตรนะเอาไปออกได้ นี่ถ้าบอกว่าเก๊นี่เอาไม้จิ้มตาเลย อันนี้ดูง่าย นะครับเก่ากว่า25 ศตวรรษเยอะ นี่เก่ากว่าพ่อปานบางนมโค นะครับ แล้วพ่อเงินแบบนี้ เทียบดินได้กับ พ่อเงินเนื้อดิน วัดห้วยเขน
อืม
อันเนี้ยลูกเหมือนอันเนี้ยทันแน่ แล้วเล่นกันมาช้านาน มีทำล็อกย้อนยุค
อืมย้อนยุคด้วย
ก็หลายครั้ง
ครับ
ก็เหมือนกับรูปหล่อเลย รูปหล่อเนี่ยก็มีทำย้อนยุคหลายครั้ง
ครับ
รูปเหมือนหลวงพ่อเงินก็มีทำย้อนยุคหลายครั้ง ก็วัดกันที่ความเก่าของดินและก็พิมพ์ นี่ถ้าเป็นพิมพ์ที่นะ เป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์นิยมอย่างเงี้ยได้ นะครับ นี่ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ อันนี้คือทันนะ15ไม่ทันลงเป็นแสนอันนี้คือทัน
อืมใช่พี่ นับแบงค์แสนว่า
อันนี้คือทันประกันให้ว่าทัน ประกันให้ว่านี่คือรุ่นที่ทันประกันแท้ให้ แล้วแบบนี้คุณไปยื่นในสายน้ำเงินเขาก็ซื้อกันมานมนาน
ใช่ครับ
คิดถึงแบงค์คิดถึงอาจารย์ครับผมวัดห้วยเขนมีเดี๋ยวมาเลยครับพี่ผมรักสายขอบคุณมากๆ นี่คือทันเพราะเงินคุณใส่กัน 30,000 กว่าบาท นะถ้าคิดถึง 30,000 กว่าบาทแลกกับพุทธคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมันคนละเรื่องไง
ใช่พี่
อันนี้คือทันหลวงพ่อเงิน เขาเล่นไม่ใช่สิ่งที่ข้อมูลใหม่ตื่นเต้นไม่ใช่มีลงหนังสือหลวงพ่อเงินตั้งแต่เล่มแรกๆที่เขาจัดทำครับ ไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นอะไรเลยเพียงแต่วัตถุมงคลพ่อเงินเนี่ยที่เป็นเนื้อดินเนี่ยทำน้อยแล้วก็เจอน้อย แล้วคนเขาเก็บเขาไม่ขายแค่นั้นเอง โอ้โหต้องบอกใครคิดได้ นะก็เอาไปพระองค์เดียวมีเจ้าของในคนเดียวแล้วใครที่ได้แขวนของแท้ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอานุภาพเนี่ยอำนวยให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้วครับ นี่ฮะใครจะได้เป็นเจ้าของนี่เพราะเงินตรงนี้ ใส่กันมาได้คนละครั้ง ผมเสียวจะเลยถ้ามีเศษนี่เรียบร้อย
ไม่ใช่แต่ละคน
เอาลง
ปิดแล้วนะครับ
YouTube ให้ด้วย
ปิดที่พี่ปีชา40,000 บาทนะครับพี่นักแขกไม่ทันพี่วีระไม่ทันพี่พิรพันธ์ไม่ทันพี่เพิ่มไม่ทันครับ
พี่ปรีชา โอ้พี่สมสิทธิ์ 42,000 พี่วิระ 42,000 เสียดายตังค์ไม่ได้พาครับผมบอกเลยนะถ้าคุณจะคิดว่ามันเป็นการเล่นเกมของการประมูลก็ค่อยราคาไม่ได้พาหรอกครับ
ครับ ครับ
แล้วผมบอกเลยเนื้อดินบ้องเงินนัดบางคานะก็องค์หนึ่งหลายหลายหมื่นมานาน
ใช่
แล้วผมบอกแล้วองค์หลายหลายหมื่นเนี่ย มาเป็น10 ปีนะ คุณไปถามนักเล่นพระได้เลยเพราะเงินบางคาเนื้อดินเนี่ยเขามีลงหนังสือ เป็นราคาเล่นหากันหลักหมื่นนะมาเป็น10 ปี แต่ด้วยความที่ไม่ค่อยเห็นของ เนี่ยเล่นให้ความเก่าแบบนี้เล่นให้พิมพ์สอดคล้องกับนะฮะห้วยเขนสอดคล้องกับพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงิน ก็จะมีย้อนยุคย้อนยุคก็จะเป็นพิมพ์ แบบเหมือนกับเขาสร้างโลหะเขาสร้างเนื้อดินคู่กันมา ก็ยังมีย้อนยุคเหมือนกับรูปหล่อเนื้อโลหะเลยครับ นะ นี่แคปลงหน้าจอไปถ่ายรูปสตูให้สวยๆนะ
ครับ
พี่ปรีชาครับรายการนี้ครับ โอ้โห ง่ายๆนะ
ก็
ผมบอกเลยว่า เหรียญปั๊ม เจอง่ายกว่าเหรียญหล่อเยอะ เนี่ยเหรียญหล่อเพราะแช่มดตากล้องล้างไม่ออกนะเพราะคราบนี่แบบติดลึกมาหลายสิบปี เนี่ยอยู่ในกุในโบสถ์วัด หล่อกลมพ่อแช่มแตกพร้อมกุมารดุลกกิ่งเฉลิมพลใช่ ครับพี่ธิติบาลขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจครับนี่ พ่อแช่มวัดตากล้องเหรียญหล่อ เอาไป2 นาที ไม่มีราคากลาง
ครับ
นะหายากกว่าเหรียญปั๊ม
ไม่มีหาเรื่อง
นี่แล้วเป็นชุดที่ เขาใส่ไว้ในอุโบสถ
ครับ
โหสวดปั่นปาติโมกข์บวชนาคกี่องค์กี่องค์ที่วัดตากล้อง นะสวดเข้าพรรษาออกพรรษาทำวัดเย็นเนี่ย ซึมซับในนี้หมดแล้วครับ
ครับ
เอาว่าเจอหล่อเพราะทามันยังแตกยังเจอบ่อยกว่าหล่อเพราะแช่มวัดตากล้อง เพราะแช่มนี่ไปอ่านในหนังสือปูบุญนะจะเอ่ยถึงพ่อแช่มไว้เลย
เออใช่
จะเอ่ยถึงพ่อแช่มตากล้องไว้เลยเป็นศิษย์พ่อทาเหมือนกัน เนี่ย แบบที่จะทำให้แฟนเพจผมอะนะครับได้เห็นอะไรที่หายากๆแท้ยอดนิยมนะที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วในปัจจุบันมาให้ได้เห็นกันไม่มีราคากลางเอาว่าเหรียญปั๊มพ่อแช่มอะ สองหูก็ไหลทองเหรียญ300,000 หูเดียวก็ไหลทองเหรียญ400,000
ใช่ครับ
500,000พ่อแช่มนี่ก็ศิษย์พ่อทาแล้วก็เรียนที่ถ้ำขุนแผนเหมือนกัน นี่ฮะ เนี่ยผมพยายามล้างแล้วล้างไม่ออก นี่ครับ ใช่ไหมแล้วเหรียญหล่อ อันนี้ทันเพราะแช่ม 1,000,000%
ใช่ครับ
แล้วง่ายๆขนาดแตกกุมายังมีไม่เยอะเลย
ใช่
แตกกุมายังมีจำนวนแค่หลัก10 องค์
ครับ
แล้วการหล่อแบบนี้ผมเอาหล่อกันเองที่วัดด้วย แสดงว่าหล่อพร้อมๆกับหล่อกุมาร หมดเวลา ไม่มีราคากลางครับ ต้องบอกครับอันนี้ชัดเจนครับ นี่แตกจากกุมาเขารู้กันทั่วหน้า เป็นยังไงล่ะตกขบวนกันเป็นแถว ผมเชื่อคิดว่าแน่เหมือนแช่แป้งแล้วพี่เกดแก้วมาใส่ปังพี่พรบวเรศได้กลับตัวก็ไม่ทันแล้ว
นัดเดียวจอดเลย
นัดเดียวจอดนี่เหรียญหล่อหลวงพ่อแช่ม
ปิดที่พี่เกตแก้วนะครับ19,000
วัดตากล้อง
บาทนะครับพี่สมายบัฟไม่ทันนะครับพี่พิพัฒน์ไม่ทัน
สนิมหยกแบบนี้เชื่อไหมว่าโอ้โหนี่ล้างไม่ออกนะแล้วหายาก มีหลัก10 องค์อ่ะตอนแตกมาพร้อมกับพระแล้วเชื่อเปล่าว่า ท่านใช้การทำพิมพ์แบบง่ายๆ
ครับ
ต้องหล่อพร้อมกุมารอ่ะ
ใช่
แล้วก็ใส่ไว้ในโบสถ์พร้อมกุมาร
ครับ
แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเล่นพระกันมาทั้งประเทศไทยมีใครเคยเห็นเหรียญหล่อพ่อแช่มมั่ง
ใช่ไม่ หายาก
แสดงว่าเพราะพ่อแช่มเนี่ยเป็นหนึ่งใน การสร้างวัตถุมงคลที่เทหล่อที่วัด
ครับ พิชานุบอกจัดกุมารให้ด้วยครับ
เก็บกุมารนะเก็บ กล่องนี้อะไรไม่รู้ กล่องนี้เอา 6,000
กล่องเนี้ย6,000นะครับ
กล่องนี้เอา 6,000พี่ประสมพงษ์ได้อะไรบ้าง อ๋อพี่ประสมพงษ์อุ้ยได้พ่อลี
โอ้โห
อันนี้พ่อลีว่าโสการาม
โอ้โห
ปู่แหวน
พอลีก็ <laughs> เกินเลยนะพี่
ฮะปู่สิม
โอสิม
ปู่แหวนปู่สิม
โอ้
โอ้ยแจ๋วนี่เนื้อนวะนะเหรียญนี่พ่อเกษมเสกกันเนื้อนวะ
อืม ครับ อืม
ปี18ด้วยนะ
ครับ
อันนี้บางกรวยแน่นอน เนี่ยพิธีใหญ่พ่อเงินก็มีเหรียญออกวันนี้พ่อแชมป์มีเหรียญออกวันนี้ นี่ไงบางกรวยเนี่ยวัดกล้วย ปี17อ้าวพ่อลีองค์เดียวก็ สบายแล้ว ขอพิมพ์ทานพรพ่อขอม 4,000 พี่จุลธรรม 4,000 นี่คือต้อง2 องค์ใช่ไหม นี่ ตอนนี้เป็น Talk of the Town ของวงการเหรียญแห่งสยามประเทศ พอกลายเป็นเหรียญชินราช นี่ของเมืองนครสวรรค์เมืองเศรษฐีเมืองพ่อค้าเมืองมีตำนานเมืองพระแพง
ครับ
พอท่านได้กลับนครสวรรค์เท่านั้นละ นี่ อยากจะได้ก็ไม่มีพระให้เช่า นี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่มักจะเกิดกับพระเครื่อง ยุคเก่า พอรู้ที่ชัดเจนปุ๊บมีให้เช่าที่ไหนล่ะ ชินราชวัดหนองสารเอาใครอยากได้กดโอเคมาหน่อย นี่ชินราชวัดหนองสารใครอยากได้กดโอเคมาหน่อย พี่เก๋าเก็บ ได้ไปกี่เหรียญเราไม่รู้ นี่ครับ ชินราชวัดหนองสาร ฐานนี้ยกกลับบ้านให้นะด้วย มาโอเค รู้เรื่อง
วันนี้จะเอาอะไรกลับเอานะเดี๋ยวถึงวันพฤหัสนี้ผมจะเหมารู้อ้องนะครับ
ไม่ใช่วันนี้วันเดียว
ฮะ
ปอกจากใจเลยไอ้หลารัก
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคนนี้
พรุ่งนี้กูก็จะมาขนอีก นี่ก่อนอนุญาตพูดไม่พอพูดกับหลานนะพรุ่งนี้นะก็จะมากดอีก นะครับ โอ้โห
ราคามาเวลาเดินนะครับ
นี่ครับ เหรียญชินราช2471แห่งเมืองนครสวรรค์ปีเดียวกับพระพวงหนองกระโดน ปีเดียวกับ นะฮะ พ่อเดิมหนองโพรุ่นแรก ผมกดคำว่าเริ่มไปยัง
กดแล้วครับพี่
กดแล้ว
ราคามาแล้วครับผม
ราคามาเวลาเดิน พี่เบส 13,000 บาทพี่ชนสิทธิ์ 8,500 นี่ครับเหรียญชินราชปี2471เก่าอันดับต้นๆของวงการพระเครื่องแห่งเมืองไทย นะครับ247กว่าข้างเรื่อยแน่นอนครับ เหรียญเก่าๆพอรู้วัดชัดเจนโอ้โหแล้วยิ่งเป็นวัดนะครับในจังหวัดที่เศรษฐีเขาเยอะ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้กลับพระเครื่องเก่าๆเท่านั้น นี่ไม่รู้ที่พอรู้ที่แล้วแพงเลยแน่นอนครับตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเฟสของพี่เพชรท่าพระจันทร์เฟสของเซียนนครสวรรค์เฟสของเซียนเหรียญทั่วเมืองไทยตื่นเต้นเป็น Talk of the Town ครับเหรียญนี้ ตอนก่อน นะฮะ ไม่รู้แต่พอรู้แล้วนี่ต้องเป็นยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองนครสวรรค์ด้วย
มีลงสื่อเพราะกับวัดปะเนี่ย
มีสิ
โห
อันนี้นะฮะ signature ของหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดเลย นี่ signature ของ
เดี๋ยวหนังสือออกแล้วเหรียญก็จะมีคุณค่ามากกว่านี้คนรู้จักเยอะแพงกว่านี้อีก
รับครับพี่สิทธิชัย พี่มิน เหรียญชินราช2471 20,000 กว่าบาทนี่มันถูกกว่าพระ ใหม่ๆเอ้า พี่เดชาชัยวัน100 เดียวจะเป็นเหตุหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูอะไรนะ เหรียญนี้ต้องเป็นแสน
ใช่พี่
แล้วเหรียญนี้เป็นแสนแน่นอนผมบอกคุณเลยในอนาคตอันใกล้เพราะเป็นเหรียญชินราชนะครับวัดหนองสารนี่เพราะยอดวัดหนองสารและเป็นชินราชที่เก่าแก่อันดับต้นๆของเมืองนครสวรรค์
ครับ
ผู้ได้เป็นเจ้าของเหรียญนี้คือ นี่อย่าเสียดายตังค์ใส่กันเข้าไปใส่กันเข้าไปเพราะวันหนึ่งต้องไปซื้อเหรียญละ 7-8 หมื่นแสนมันไม่ใช่เรื่อง รู้ก่อนเก็บก่อน รายการนี้น่าจะไม่พลิกโผนะเป็นพี่มีน
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่ ปิดที่พี่มีนนะครับ 21,500 บาทนะครับพี่ประพันธ์ไม่ทันนะครับผมพี่เดชาชัยวันไม่ทันครับ
โอ้โห นี่2471แหมราคายังถูกกว่าเต่าปลดหนี้ปี36จริงๆอ้าวใครอยากเป็นเศรษฐี นี่ เต่าเฮงแสนเฮงแต่เต่าเฮงแสนเฮงวันนี้พิเศษกันเลยไหม
เสร็จไหม
เป็นเต่าเฮงแสนเฮงที่มี2โค้ดคือมีโค้ดภาษาจีนแล้วก็โค้ด9
ส่วนใหญ่เจอโค้ดเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่ไม่มีโค้ดก็มีโค้ดเดียวก็มีแต่อันนี้มีโค้ดภาษาจีน
ครับ ใช่
นี่โค้ดเฮงและโค้ด9 นี่
เต็มสูบ
อันนี้เต็มสูบเนื้อนวะเต่าเฮงแสนเฮง เลี่ยมให้เมียเราลูกสาวเราที่ทำกิจการค้าขายไม่ว่าจะค้าขายกิจการใหญ่กิจการเล็กเลี่ยมทองกระทัดรัดน่ารัก แล้วพิเศษองค์นี้ตรงที่2โค้ด ไม่ได้มี2โค้ดทุกองค์ ผมบอกเลย อ้าวองค์นี้ นาทีเดียว อาจจะไม่แพงแต่ผมบอกเลยว่าดี
ส่วนมากเจอไม่มีโค้ดด้วยบางทีอ่ะ จะต้องโค้ดไม่หายาก
ไม่มีโค้ดก็มีอันนี้มีโค้ด โอ้โห นี่เต่าเฮงแสนเฮงอันนี้พิเศษคือ2โค้ดเนื้อนวะ
ของโค้ดหายาก
ไม่มีโค้ดก็ 3,000 มีโค้ดเดียวก็ 5,000 นี่อันนี้2โค้ด รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ เนี่ยและอันนี้เป็นโค้ดที่หายากคือมีโค้ดเฮงนี่แล้วก็โค้ด9 2โค้ดเนื้อนวะ ราคาที่ใส่ซื้อบล็อกบัวไม่ได้นี่มี2โค้ดครับนี่โค้ด9กับโค้ดเฮง นี่ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ผมอยากจะบอกคุณว่าใช้ได้จริงเพราะคูณกับปูหลิวปลุกเสกร่วมกันนะรุ่นเนี้ย
ครับ
เหมือนนะ
รุ่นเนี้ยหลวงพ่อคูณกับหลวงปู่หลิวปลุกเสกร่วมกัน นี่ พ่อคูณกับหลวงปู่หลิวปลุกเสกร่วมกัน นะครับ อ้าว
นำอยู่ที่พี่จุลธรรมนะครับ
โอ
3,500 บาทครับ
้ยถูก
นี่ซื้อบล็อกบัวยังไม่ได้เลย เกือบไปแล้วนะยัง38ไม่งั้นโดน36 บาท 3,800 บาท
โอ้โหสบายเลยคนได้ไป
สบายอันนี้โค้ดเองหายาก สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์เห็นไหมตอนนี้ผมสะสม เนี่ยกลับบ้านให้ผมด้วย ตอนนี้นะผมสะสม นี่ งานเลี่ยมวินเทจ
ที่คนเลี่ยมตายไปแล้วอ่ะ
คือถ้าเราไปแกะไปทำลายซะหมดนะ ผมบอกเราจะไม่รู้เลยว่าเลี่ยมในยุคโบราณยุคหนึ่งเป็นยังไง
ใช่ ยากเลย
แล้วคุณเห็นไหมว่าพระสมเด็จที่มีการเลี่ยมพลาสติกเก่าแก่ที่สุดคือตาแผ่นดิน
ครับ
อืม
เนี่ยมีการเลี่ยมพลาสติกเก่าแก่ที่สุดคือตาแผ่นดิน สำหรับวันนี้ นี่ จากลากันไปด้วยสมเด็จหลังตาแผ่นดินให้ดูเลี่ยม วินเทจแบบนี้ ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน สวัสดีครับ